สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ใน วันนี้ ขออนุญาตนำพาท่านมาทำความเข้าใจในแบบการจัดทำผลงานที่ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งที่ขอประเมิน ในตำแหน่งประเภทบริหารท้องถิ่นอำนวยการท้องถิ่น และก็สายงานผู้บริหารสถานศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งใน การสอบเลื่อน หรือการสอบเพื่อที่จะเข้ารับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ท่านจะต้อง นำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จ และก็นำเสนอวิสัยทัศน์ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่วุฒิเพื่อนได้ แนะนำในการนำเสนอวิสัยทัศน์ไปแล้ว วันนี้เรามาดูการนำเสนอผลงานที่ ประสบความสำเร็จนะครับว่า ทำอย่างไร ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับเอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารรูปแบบในการจัดทำผลงานที่ประสบความสำเร็จรูปแบบในการเสนอในการนำเสนอวิสัยทัศน์หรือข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบด้วยการสแกน QR Code แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับรวมไปถึงท่านที่มี Open Chat ท่านสามารถที่จะเข้าไปใน Open Chat แล้วค้นหาคำว่าพี่วุฒิเจอกลุ่มเพื่อนแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับ ในวันนี้นะครับรูปแบบของการจัดทำผลงานที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่ท่านขอรับการประเมินเพื่อรับ การแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารหรือสายงานอำนวยการท้องถิ่นหรือสายงานบริหารสถานศึกษาในหรือว่าในตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นอย่างไรเรามาดูรายละเอียดตรงนี้ครับ ใน รูปแบบของการจัดทำ ผลงานที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่ขอประเมิน ซึ่งในขณะนี้นะครับท่านสามารถที่จะหยิบยกเอาการทำผลงานที่ประสบความสำเร็จเอาการทำวิสัยทัศน์เนี่ย มาทำให้พร้อมที่จะส่งได้เลย ในการส่งผลงานกับวิสัยทัศน์ในรอบนี้เนี่ยท่านส่งในวันที่สอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งนะครับ ในวันที่ท่านไปสอบข้อเขียนในรอบนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งผลงานกับวิสัยทัศน์แต่ส่งในวันที่ท่านสอบ ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคือวันสอบสัมภาษณ์นะครับ แต่รูปแบบท่านสามารถทำรอได้เลยครับในขณะที่กำลัง มีโอกาสมีเวลาที่อยู่ในขณะนี้ท่านที่พร้อมทำเนี่ยทำเลยครับไม่ต้องรอวันนั้นวันนี้นะครับ เพราะในวันข้างหน้าเมื่อสถานการณ์ ต่างๆ ผ่อนคลายคลี่คลายไปแล้วเนี่ยภารกิจของท่านเนี่ยต้องมีตามเข้ามาอย่างแน่นอนครับ งั้นอะไรที่ทำได้ในขณะนี้เนี่ยอะไรที่สามารถที่จะเตรียมพร้อมได้ในขณะนี้ พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำว่าให้ทำรอเลยครับ ซึ่งรูปแบบในการนำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จที่ขอรับการประเมินในครั้งนี้เนี่ย คำว่าผลงานที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คือสิ่งที่ท่านทำผ่านมาแล้ว แล้วก็สิ่งที่ท่านทำผ่านมาแล้วนั้นน่ะเป็นผลดีและก็เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ สามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่น หรือ เป็นตัวอย่างให้กับหน่วยงานอื่นได้ นะครับ เช่น การจัดทำโครงการที่มีลักษณะเป็นความคิดริเริ่มหรือเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดผลดี มีผู้ได้รับประโยชน์เป็นจำนวนมาก การคิดค้นแนวทางการบริหารใหม่ๆและก็สามารถนำไปปฏิบัติจนประสบความสำเร็จได้ผลดียิ่ง ซึ่งเป็นผลงานย้อนหลังนะครับ ไม่ก่อนวันที่ 1 ตุลา 2559 โดยมีความยาวไม่เกิน 4 หน้ากระดาษ A4 ใช้แบบอักษรไทยสารบัญ 9 ขนาด 16 พอยต์ นั่นก็หมายความว่า จากปี ผลงานของท่านเนี่ยก็คือกิจกรรมหรือโครงการที่ท่านทำแล้วมันมีความโดดเด่นเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นได้ ตั้งแต่ 1 ตุลา 2549 เป็นต้นมา59 เป็นต้นมาแก้ไขนะครับ 2559 เป็นต้นมา 59 60 61 62 63 เนี่ย ในรูปแบบที่ทำนะครับไม่เกิน 4 หน้ากระดาษ A4 นะครับ ไม่เกิน 4 หน้ากระดาษ A4 ในรูปแบบ 1 ก็คือต้องมีปกครับ 2 ผลงานที่ประสบความสำเร็จ จะต้องมี 2.1 ก็คือชื่อผลงาน ชื่อผลงานก็คือชื่อโครงการหรือกิจกรรมที่ท่านบอกว่าท่านทำแล้วประสบความสำเร็จครับ 2.2 ระยะเวลาในการดำเนินการ ถ้าเป็นโครงการเนี่ยก็คือโครงการนั้นเนี่ยเริ่มต้นเมื่อไหร่ แล้วก็ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็เหมือนกับท่าน ไป ก๊อปโครงการที่ท่านทำมาได้เลยครับว่าท่านทำโครงการตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ 2.3 เหตุผล ความจำเป็นหรือที่มาของผลงานครับนั่นก็คือหลักการและเหตุผลที่อยู่ ในก่อนที่ท่านจะไป อารัมภบทในเรื่องของโครงการของท่านนะครับท่านจะมีหลักการและเหตุผลอยู่ว่าท่านคิดเรื่องนี้เพราะอะไรมีเหตุจูงใจอะไรมีเหตุผลอะไรท่านจึงคิดโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งกล่าวถึงความเป็นมาที่เป็นเหตุที่ต้องจัดทำโครงการ แล้วก็ระบุให้เห็นถึงสภาพปัญหานโยบาย แล้วก็ยุทธศาสตร์ของท้องถิ่น ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรม ว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของท้องถิ่นอย่างไร ข้อไหนคำว่าเป็นรูปธรรมเนี่ยก็คือให้เห็นชัดเจนนะว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในข้อนี้ หน้านี้ หรือข้อที่ จุดเท่าไหร่ก็ระบุให้เห็นชัดเจน นอกจากนี้แล้วนะครับ ท่านจะต้อง กล่าวถึง ข้อกฎหมาย ความรู้ในทางวิชาการ หรือว่าแนวคิดที่ใช้ในการดำเนินการ ว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเนี่ยมี แนวคิดทฤษฎีองค์ความรู้ในทางวิชาการต่างๆ รวมทั้งกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการอย่างไร จากนั้นนะครับท่านก็ สรุปสาระสำคัญ ขั้นตอนในการดำเนินการ ความยุ่งยากในการดำเนินการ ปัญหาแล้วก็อุปสรรค เหมือนกับท้ายโครงการของท่านนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำมานั้นเนี่ยมันมี ความยากความง่ายตรงไหน มีปัญหาอุปสรรคในการทำอยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่จุดไหน ท่านจะต้องสรุปให้เห็นถึงความยากความง่ายของ ผลงานของท่าน ระบุถึงขั้นตอนในการดำเนินงานหรือโครงการหรือขั้นตอนในการศึกษา แล้วก็ผู้รับผิดชอบในแต่ละขั้นตอนสมมติว่ามีผู้รับผิดชอบโครงการร่วมกันหลายท่านนะครับ แล้วก็รวมทั้งระบุความยุ่งยากหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำเนินงาน แล้วก็ให้มีการแก้ไขไปแล้วอย่างไร โดยให้ระบุว่าความยุ่งยาก ของโครงการที่ท่านนำเสนอเนี่ยคืออะไร และท่านแก้ไขอย่างไร โดยใช้หลักวิชาการเฉพาะทางหรือว่าหลักวิชาชีพเฉพาะใน การปฏิบัติงานของท่าน ในหัวข้อที่ 2.6 นะครับความสำเร็จของผลงานแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับ โดยระบุถึงข้อมูล ในทาง ทั้งในทางปริมาณแล้วก็ในทางคุณภาพในด้านปริมาณด้านคุณภาพ โดยให้แสดงเหตุผลของงานทั้งในเชิงปริมาณแล้วก็ในเชิงคุณภาพที่เกิดขึ้นตามขั้นตอนแล้วก็ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ด้วย ผลสำเร็จในเชิงปริมาณก็คือผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ว่ามีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นตามขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างไร มีปริมาณของผลงานเมื่อเทียบกับเป้าหมายหรือข้อตกลงตามที่กำหนดอย่างไร เช่น จำนวนครั้งของการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนสมาชิกของกลุ่ม ผลของการบรรลุวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ต่างๆ แล้วก็ผลสำเร็จของงานในเชิงคุณภาพ แล้วก็ผลงานที่แสดงให้เห็นว่าตอบสนองวัตถุประสงค์อย่างไร รวมทั้งผลสำเร็จในเชิงคุณภาพนั้น ตอบสนองแนวคิด ยุทธศาสตร์ของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ของจังหวัดของอำเภอขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีความเป็นไปได้ในการนำไปใช้ประโยชน์และมีข้อมูลที่สามารถอ้างอิงได้อย่างไร แล้วก็มีประโยชน์ที่ได้รับอย่างไรโดยให้สรุปประโยชน์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมด้วย จากนั้นนะครับ ในหัวข้อที่ 2.7 เนี่ย ข้อเสนอแนะ ในภารกิจในกิจกรรมที่ท่านทำนั้น ท่านมีข้อเสนอแนะวิธีการเพื่อแก้ไขอย่างไร แล้วก็มีข้อเสนอแนะในการพัฒนา ของผลงานของท่านเนี่ยอย่างไร เป็นการเสนอแนวทางในเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เกิด ผลงานที่เป็นรูปธรรมว่า จากโครงการจากงานที่ท่านทำนั้นท่านมีข้อเสนอแนะอย่างไร ในหัวข้อที่ 2.8 ครับผู้ร่วมดำเนินการ ในกรณีที่ ไม่ใช่ท่านเป็นแค่คนเดียวที่ดำเนินการในกรณีที่มีหลายคนในการเป็นเจ้าของโครงการร่วมเนี่ย ก็ให้แสดงชื่อสกุลตำแหน่งสังกัด ของผู้ร่วมดำเนินการในผลงานของท่านด้วยว่ามีใครบ้าง และก็ระบุสัดส่วนความรับผิดชอบของผลงานเป็นร้อยละของผู้เข้าร่วมดำเนินการด้วย หากเป็นผลงานที่ปฏิบัติเองทั้งหมดและไม่มีผู้เข้าร่วมดำเนินการก็ไม่ต้องระบุในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่ท่านร่วมกับคนอื่นด้วยเนี่ย ในส่วนนี้ต้องมีบทบาทของท่านเนี่ยไม่น้อยกว่า50%จะเป็นการดี ในหัวข้อที่ 2.9 ครับ สัดส่วนนะครับ สัดส่วนของผลงานที่ ผู้เสนอที่ปฏิบัตินะครับ ให้ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนกิจกรรมในการดำเนินการและสัดส่วนผลงานของท่านนะครับว่า ในส่วนที่กรณีที่มีเจ้าของผลงานหลายคนเนี่ย ต้องระบุว่าส่วนไหนที่ท่านรับผิดชอบส่วนไหนที่อีกคนหนึ่งรับผิดชอบ น้ำหนักของคนที่ รับผิดชอบในแต่ละคนนั้น จะมีความแตกต่างกันและส่วนที่ท่านรับผิดชอบนั้นอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ลงชื่อ เจ้าของผลงานคือลงชื่อท่านนะครับว่าท่านได้ทำกิจกรรมนี้โครงการนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นคำรับรองจากนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับผมเชื่อว่าในส่วนของคำรับรองเนี่ย บาง ท่าน ตอนนี้ส่วนใหญ่มีหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ มี นายกหมดแล้วนะครับถ้าเป็นเทศบาลก็นายกเทศมนตรีนะครับถ้าเป็นอบจ.ก็นายกอบจ.ถ้าเป็นพัทยาก็นายกเมืองพัทยานะครับก็เป็นผู้รับรองว่าสิ่งที่ท่านทำมานั้นคือผลงานของท่าน นะครับไม่ว่าท่านจะมีนายกเทศมนตรีท่านใหม่ แต่ก็ในบทบาทในการสานต่อ ในสานต่อในการบริหารเนี่ยท่านก็ต้องรับรองผลงานให้กับท่านอยู่แล้วว่าสิ่งที่ ท่านเสนอนั้นนะมันคือความจริงนะครับ นี่คือรูปแบบของการเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งที่ขอรับการประเมินในส่วนของสายบริหาร สายอำนวยการและผู้บริหารสถานศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมทำผลงานด้วย มีโอกาสมีเวลาก็ทำไว้ก่อนเลยนะครับ ท่านจะส่งผลงานในวันที่ท่านสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง นะครับ เอาล่ะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตรวจสอบของท่านด้วยนะครับคลิปนี้พี่วุฒิและเพื่อน เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ